สวัสดีจ้าทุกคนทุกคน มาชมมะกอกนะคะ โอ้ย อย่างดกเลยจ้า เบิ่ง เบิ่งบักม่วง ถ่ายทำตอนที่มันเป็นดอกนะคะ อันนี้มาตอนมันเป็นหน่วยแล้ว อย่างดกเลยจ้า บ่อนะคะ รอบๆ บ่อก็มีตะกร้า ไว้ดำนา มีต้นมะพร้าว มีต้นไผ่ นี่อันเนี้ยอย่างดกเลยนะคะ อื้อหือ มดแดง ยืนไม่ได้นะคะ มดแดงเยอะ โอ้ย โอ้ย มดแดงนะคะ โอ้ย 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 อันนี้ลูกยอ ลูกยอ บ้านเฮาเอิ้นลูกยอนะจ้า นี่ค่ะ โอ้ เอาไปตำกินนะคะเนาะ ใบก็เฮ็ดหมกหน่อไม้หมกหยังแซ่บแซ่บนะจ๊ะ ไปเบิ่งเป็ดจักหน่อย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ลงน้ำ เดี๋ยวดูเขาลอยน้ำนะคะ เบิ่งเขาลอยน้ำเลยจ้า นะ ยามเย็นนะคะ อากาศ เบิ่งพุ้นนะคะ ลอยน้ำคือสิเย็นเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ